ถ้าเกิดว่าจะพูดถึงตัวละครที่ชั่วร้ายในโลกของวันพีซก็น่าจะมีอยู่เยอะมากพอสมควรใช่ไหมล่ะครับ เอาแค่ที่พวกกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเจอมาเนี่ย มันก็เยอะมากจนแทบจะนับมือไม่หมดแล้ว นั่นจึงทำให้ตัวร้ายในท้องทะเลเนี่ยมีมากมายจนเราแทบจะนับกันไม่หวั่นไม่ไหว และทีนี้พวกตัววายร้ายบางคนก็ได้ถูกจับมาไว้ในคุก และคุกที่ดูจะโหดหินน่ากลัวอันตรายมากที่สุดก็คงจะเป็นคุกนรกอิมเพลดาวเรียกได้ว่าคุกแห่งนี้เป็นเหมือนกับที่ทรมานพวกนักโทษกันเลยทีเดียว วันนี้ผมจึงขอพาทุกท่านมาพบกับ 10 นักโทษแห่งคุกนรกอิมเพลดาวสุดร้ายกาจถ้าท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมแล้วก็ ไปกันเลย อันดับที่ 10 คร้อกโคดายเป็นผู้ที่มีพลังจากผลซูนะซูนะเป็นผลไม้ปีศาจสายโลเกียที่จะทำให้ผู้ใช้กลายเป็นมนุษย์ทรายต้องบอกเลยว่าในตอนแรกที่ผมได้เจอกับพี่เคนั้นผมรู้สึกเกลียดในตัวเขาเป็นอย่างมาก เพราะว่าในตอนแรกเขานี่แบบใช้ตำแหน่งของเจ็ดเทพโจรสลัดเพื่อที่จะไปยึดครองอาราบัสตาแบบเนียนๆ คือพี่เคเขาพยายามปลุกปั่นพวกประชาชนเพื่อให้เกลียดชังในตัวของราชาครอบบ้า ซึ่งจริงๆแล้วราชาครอบบ้าเนี่ยเขาก็ไม่ใช่คนที่แบบเลวร้ายอะไรเลยนะเขาก็เป็นคนดีเพียงแต่ว่าที่อาราบัสตาเนี่ยมันได้เกิดเรื่องราววุ่นวายแล้วก็ยุ่งเหยิงขึ้นมาหลักๆก็คงจะเป็นเรื่องของพายุทะเลทรายนั่นแหละ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นพลังของครอกโคไดเว้ยที่เรียกแบบว่าพวกพายุทะเลทรายเนี่ยไปพัดถล่มใส่เมืองต่างๆนานานะครับ จึงทำให้พวกประชาชนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมราชาคอปป้ามันไม่มาแบบว่าช่วยพัฒนาประเทศอะไรให้มันดีขึ้นนะ ซึ่งต่างจากตัวครอกโคไดที่พยายามจะทำคะแนนเพื่อให้ประชาชนชื่นชอบนะครับโดยการมาจัดการกับพวกโจรสลัดที่บุกเข้ามาอะไรประมาณนั้นเลยทำให้ดูเหมือนว่าช่วยเหลือประชาชนนั่นแหละ ซึ่งในตอนหลังครอกโคไดก็ได้ถูกลูฟี่จัดการลงแล้วเขาก็ได้ถูกย้ายไปที่คุกนรกอิมเพลดาวแต่พอในช่วงมารีนฟอร์ดที่พี่เคได้ทำการมาช่วยเหลือทางฝั่งของลูฟี่หลายต่อหลายครั้งเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยชื่นชอบในตัวละครนี้เหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าเขาก็มีความเท่อยู่เบาๆอันดับที่ 9 มอลี่ เป็นผู้ที่มีพลังจากผลโอชิโอชิ เป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซีย ที่จะทำให้ผู้ใช้ สามารถเคลื่อนย้ายหรือปรับเปลี่ยนรูปร่างของพื้นดินได้ดังใจนึก ความร้ายกาจของมอลี่ก็คงจะเป็นการที่เขาได้สร้างเลเวล 5.5 ขึ้นมาในคุกนรกอิมเพลดาวเพราะว่าที่เลเวล 5.5 ก็เปรียบเสมือนกับสรวงสวรรค์ของพวกนักโทษที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจ และโดยพลังจากผลไม้ปีศาจของมอลี่จึงทำให้เขาสามารถหนีออกจากคุกนรกอิมเพลดาวได้แบบไม่มีใครรู้เลย จากนั้นเขาก็ได้อยู่ในฐานะของสมาชิกของคณะปฏิวัติ ที่จะคอยออกช่วยเหลือผู้คน เพื่อคอยต่อสู้กับความอยุติธรรมของโลกใบนี้ อันดับที่ 8 โปรโตกัส DS เป็นผู้ที่มีพลังจากผลเมราเมรา เป็นผลไม้ปีศาจสายโลเกีย ที่จะทำให้ผู้ใช้กลายเป็นมนุษย์ไฟ เอสนั้นเป็นพี่น้องร่วมสาบานของลูฟี่กับซาโบ เขาได้เริ่มต้นออกทะเลไปในฐานะของโจรสลัด และเป็นหัวหน้าของกลุ่มโจรสลัดสเปซ เอสได้สร้างชื่อเสียงต่างๆนานาเอาไว้มากมาย จนชื่อของเขานั้นมันดังกระฉ่อน เขาได้เข้าปะทะกับโจรสลัดและทหารเรือฝีมือดีอยู่หลายคน จนกระทั่งความทะเยอทะยานของเอสนั้นมาจบลงที่การปะทะกับหนวดขาว เอสที่สะบักสะบอมจากการต่อสู้มาแล้วก่อนหน้านี้กับจินเบ ได้ถูกหนวดขาวอัดจนยับเยินยูยี่เหมือนทิชชู่ที่ใช้แล้ว และโดยเหตุผลต่างๆ จึงทำให้เอสยอมรับในตัวของหนวดขาว และเข้ามาเป็นสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวในที่สุด จากนั้นเอสก็ได้ดำรงตำแหน่งของหัวหน้าหน่วยที่ 2 และได้ออกไปอาละวาดในท้องทะเลในฐานะครอบครัวของหนวดขาว แต่แล้วก็ได้เกิดเรื่องขึ้น ทิชผู้ที่อยู่ในหน่วยที่ 2 ได้ไปจัดการกับซาชเพื่อแย่งชิงผลยามิยามิมาเป็นของตัวเอง นั่นจึงทำให้เอสต้องออกตามล่าตัวของทิชเพื่อมารับการลงโทษ เพราะการทำร้ายคนภายในครอบครัว ถือว่าเป็นอะไรที่ผิดกฎเป็นอย่างมากของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว และในที่สุดเอสก็ได้มาเจอเข้ากับทิชซึ่งทิชในตอนนั้นก็ได้พูดเอาไว้อีกด้วยว่า เขาจะไปตามจัดการกับมังกี้ดีลูฟี่เพื่อที่ว่าจะได้เอาไปยื่นรับตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัด นั่นจึงทำให้เอสยิ่งโกรธจัดเป็นอย่างมาก และคิดว่าไม่สามารถที่จะปล่อยทิชเอาไว้ได้แล้ว ทั้งคู่จึงได้เข้าปะทะกัน แต่ผู้ชนะดันกลายเป็นมาเชลดีทิช จากนั้นทิชจึงได้นำตัวของเอสไปแลกกับตำแหน่งของเจ็ดเทพโจรสลัด นั่นจึงทำให้เอสถูกโยนเข้าคุกนรกอิมเพลดาวและโทษของเอสก็คือ ประหาร เนื่องจากเขานั้นเป็นลูกชายของโกลดีโรเจอร์ ราชาโจรสลัด ตอนอยู่ในคุกนรกอิมเพลดาวเอสก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ นอกจากนั่งนิ่งๆเฉยๆ เพราะว่าเขาถูกใส่ตรวนหินไคโรเอาไว้แล้วมีสภาพสะบักสะบอม พอมาที่มารีนฟอร์ดก็ได้เกิดเรื่องราวต่างๆนานาวุ่นวายขึ้นมากมาย ในตอนแรกเอสเหมือนจะรอดแล้วไง แต่ก็ถูกอาคาอินุยั่วยุจึงทำให้ทั้งคู่ต้องเข้าปะทะร่างกายกันหน่อย แล้วก็เป็นเอสนะครับที่โดนกระเด้งกลับมาเพราะว่าพลังของเอสเนี่ยมันสู้อาคาอินุไม่ได้เลย ในจังหวะที่อาคาอินุเล็งแล้วว่าจะไปจัดการกับลูฟี่เนี่ยเอสก็ได้นำตัวของเขาไปบังลูฟี่เอาไว้ นั่นจึงทำให้ชีวิตของเอสนั้นจบลง อันดับที่ 7 เอ็มโพลิโอ อีวานคอฟเป็นผู้ที่มีพลังจากผลโฮรุโฮรุ เป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซีย ที่จะทำให้ผู้ใช้กลายเป็นมนุษย์ฮอร์โมน อีวานคอฟนั้นเป็นถึงราชินีแห่งอาณาจักรคามาบักกะ และยังเป็นสมาชิกของคณะปฏิวัติ ที่มีฝีมือในการต่อสู้ที่ร้ายกาจเป็นอย่างมาก จากคำพูดของอีวานคอฟในตอนแรกที่พูดคุยกับลูฟี่มันเหมือนประมาณว่าเขาเนี่ยสามารถออกไปจากคุกนรกอิมเพลดาวตอนไหนก็ได้ เพียงแต่ว่าออกไปแล้วมันจะวุ่นวายไง ก็เลยขออยู่ในนี้แบบสงบสงบสบายๆดีกว่าที่เลเวล 5.5 แต่พอรู้ว่าลูฟี่เป็นลูกของดราก้อนแล้วเนี่ยก็เลยแบบเฮ้ยนี่มันโชคชะตาชัดๆ ก็เลยแบบโอเค พร้อมแล้วก็ยอมที่จะช่วยลูฟี่ในการพาลูฟี่นั้นแหกคุกนรกอิมเพลดาวออกไป ในฉากที่อีวานคอฟยื่นมือเข้ามาช่วยในการต่อสู้แต่ละครั้งหรือว่าเข้ามาช่วยถ่วงเวลาเนี่ยผมจะรู้สึกอุ่นใจตลอดเลยนะเพราะผมรู้สึกว่าอีวานคอฟเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งเลยที่เก่งแบบเก่งมากๆ แล้วก็สามารถจัดการกับพวกเหตุการณ์ตรงหน้าได้ดีมากๆเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นในตอนที่ถ่วงเวลาของมาเจลแลนหรือว่าตอนที่แบบจะพาทุกคนหนีออกจากคุกอะ่ะคือมันแบบจัดการได้ดีทุกอย่างไปเลยอะ่ะมากกว่านั้นก็คือในช่วงสงครามมาเรียนฟอร์ดตัวของอีวานคอฟเนี่ยก็ได้ช่วยเหลือลูฟี่ไว้อีกครั้งหนึ่งโดยการที่ฉีดฮอร์โมนให้กับลูฟี่นะครับเพื่อให้ลูฟี่เนี่ยสามารถกลับมาต่อสู้ได้อีกครั้งเพราะว่าคือแบบตอนนั้นร่างกายลูฟี่มันล้าแบบมันเหนื่อยมากๆแล้วอะและในตอนที่อีวานคอฟต้องเข้าปะทะกับอาคาอินุคือในตอนนั้นอีวานคอฟดูแบบเฉยๆสบายๆตลกๆอ่ะคือคนส่วนมากที่ต้องเข้าต่อสู้กับอาคาอินุก็จะดูแบบมีความกลัวอยู่ในใจหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าอีวานคอฟไม่มีเลย อันดับที่ 6 จินเบตอนอยู่ในคุกนรกอิมเพลดาวจินเบก็ไม่ได้ทำอะไรมาก เพราะว่าเขานั้นได้นั่งคุยกับเอส แต่ในตอนที่ลูฟี่มาถึง จินเบก็ได้ขอร้องให้ลูฟี่พาเขาออกไปด้วย เพราะเขาแน่ใจว่าเขาจะเป็นประโยชน์กับลูฟี่อย่างแน่นอน พอจินเบถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระแล้วเนี่ยเขาก็ออกมาอาละวาดอย่างเมามันซะเลยนะครับ แล้วผมก็รู้สึกชื่นชอบจินเบตั้งแต่ตอนนั้นเลยแหละ เพราะว่าฝีมือและความร้ายกาจของจินเบเนี่ยมันก็ได้ถูกแสดงให้พวกเราเห็นแล้วนะครับว่าเขาเป็นมนุษย์เงือกที่แบบเป็นคนดีเป็นชายชาตรีแห่งท้องทะเล แล้วก็มีความสามารถที่สามารถพึ่งพาได้จริง ๆ นี่ไม่ต้องพูดถึงอดีตของจินเบเลยนะเพราะว่าเขาเนี่ยมีความเก่งกาจเป็นอย่างมาก ถึงขนาดที่ทางรัฐบาลโลกเนี่ยมาทาบทามให้เขาได้ไปเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดกันเลยทีเดียว และความว้าวของจินเบก็ได้แสดงออกมาในช่วงของสงครามมารีนฟอร์ดเพราะว่าจินเบได้เข้าไปช่วยเหลือลูฟี่เอาไว้แบบว่าเอาตัวเข้าบังการโจมตีเลยนะ ซึ่งมันแบบ ผมมองแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แหละ ที่จะเป็นสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางในอนาคต เพราะว่าเขามีบทบาทในการช่วยชีวิตของลูฟี่เอาไว้นั่นเอง อันดับที่ 5 แคทเธอรีนาเดวอน เป็นผู้ที่มีพลังจากผลอินุอินุโมเดลจิ้งจอกเก้าหาง เป็นผลไม้ปีศาจสายโซออนพันธุ์สัตว์ในตำนาน ที่จะทำให้เธอสามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ ความโหดและความร้ายกาจของเดวอน ก็ได้ถูกการันตีจากชื่อเสียงของเธอแล้ว ที่ว่าเป็นโจรสลัดหญิงที่ชั่วร้ายที่สุดในโลก ซึ่งเธอได้ถูกคุมขังอยู่ในคุกนรกอิมเพลดาวเลเวล 6 และได้กลายมาเป็นสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำในที่สุดเนื่องจากความเก่งกาจของเธอ ที่สามารถจัดการกับนักโทษคนอื่นๆได้ ถึงแม้ว่าเดวอนจะยังไม่ได้แสดงพลังของเธอออกมาทั้งหมด แต่พวกเราก็น่าจะทราบกันดีว่า เธอนั้นมีความเก่งกาจมากแค่ไหน ถึงได้ถูกเอาไปยัดไว้ในคุกนรกอิมเพลดาวเลเวล 6 อันดับที่ 4 ซานจวนวูฟเป็นคนยักษ์ที่มีพลังจากผลไม้ปีศาจที่ทำให้เขาสามารถขยายร่างได้ถึง 180 เมตรกันเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าภายนอกของซานจวนวูฟนั้นดูจะเป็นคนขี้เล่นเป็นมิตรและดูขี้อาย แต่โดยเหตุผลบางอย่างและความอันตรายของเขา ตัวของซานจวนวูฟจึงได้ถูกเอาไปยัดไว้ในคุกนรกอิมเพลดาวเลเวล 6 สำหรับผมผมมองว่าการที่ซานจวนวูฟตัวใหญ่มากๆเนี่ยมันเลยกลายเป็นความผิดของเขา เพราะว่าโดยปกติพื้นฐานของมนุษย์แล้วเนี่ยจะกลัวสิ่งที่แบบดูตัวใหญ่กว่าตัวเอง ดูแบบมีความอันตรายมากอะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะแต่ว่าทางด้านของซานจวนวูฟเนี่ยที่เขาผิดก็คือเพราะว่าเขาตัวใหญ่จึงทำให้ใครหลายๆคนนะครับเกิดความกลัว ทางรัฐบาลโลกกับกองทัพเรือก็เลยทำการไล่ล่าตัวของซานจวนวูฟแล้วก็เอาตัวของซานจวนวูฟนี่แหละไปยัดไว้ในคุกนรกอิมเพลดาวเลเวล 6 เพื่อที่จะเป็นการอุ่นใจว่าแบบโอเค ไม่มีคนตัวใหญ่ๆเดินอยู่ในทะเลแล้ว อันดับที่ 3 ชิริวแห่งสายฝน เป็นผู้ที่มีพลังจากผลสุเกะสุเกะเป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซีย ที่จะทำให้ผู้ใช้กลายเป็นมนุษย์ล่องหน โดยเดิมทีชิริวนั้นมีตำแหน่งไปถึงผู้คุมคุกนรกอิมเพลดาว แต่ด้วยความบ้าคลั่งและป่าเถื่อนของเขาที่ชอบใช้ดาบในการฟันพวกนักโทษ และบางทีถ้าเขาเบื่อๆก็คือฟันพวกผู้คุมกันเองด้วยนะ แบบถ้าใครเข้ามาห้ามก็ฟันแม่งเลย นั่นจึงทำให้มาเจลแลนไม่สามารถปล่อยให้ชิริวลอยนวลไปได้ ก็เลยจับชิริวเอาไปยัดไว้ในคุก หลังจากนั้นชิริวก็ได้เข้าเป็นสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำ ชิริวนั้นดูจะเป็นนักดาบที่บ้าคลั่งและป่าเถื่อน เขาชื่นชอบการต่อสู้และการฆ่าเป็นอย่างมาก และดูเหมือนว่าชิริวจะใช้ทุกวิธีทางเพื่อให้ได้ชัยชนะมา ไม่ว่าวิธีนั้นจะสกปรกมากแค่ไหนก็ตามที อันดับที่ 2 ปีศาจสวรรค์ ดองกิโฮเต้ โดฟลามิงโก เป็นผู้ที่มีพลังจากผลอิโตอิโตเป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียที่จะทำให้ผู้ใช้กลายเป็นมนุษย์เส้นได้และเขายังเป็นผู้ที่ใช้พลังจากผลไม้ปีศาจในระดับที่ตื่นแล้วอีกด้วยความโหดร้ายของโดฟลามิงโกเนี่ยก็ได้เริ่มตั้งแต่ช่วงเขาสมัยเด็กๆแล้วนะคือก็เข้าใจว่าตัวโดฟลามิงโกเนี่ยเจอกับเรื่องราวแย่ๆมาอยู่แล้วแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นโดยที่ลึกๆแล้วนะครับตัวของโดฟลามิงโกเนี่ยเป็นคนที่ชอบความรุนแรงนะชอบความโหดร้ายป่าเถื่อนอะไรประมาณนั้นนะครับพอถึงขนาดที่เขาเนี่ยจัดการกับพ่อของตัวเองเลยนะพอเวลาผ่านไปก็ได้ทำการก่อตั้งดองกี้โฮเต้ Family ขึ้นมานะครับซึ่งเป็น Family ที่โหดมากๆนะครับแล้วก็ตามไปจัดการคนอื่นคนนู้นคนนี้แล้วก็ทำการสะสมชื่อเสียงมาเรื่อยมาจนกระทั่งมายังที่เดรสโรซาโดฟลามิงโกได้ทำการใส่ร้ายป้ายสีราชาริคูและทำการยึดครองเดรสโรซามาเป็นเวลาถึง10 ปีเนื่องจากในตอนนั้นโดฟลามิงโกนั้นมีตำแหน่งเป็นถึง7เทพโจรสลัดจึงทำให้ทางกองทัพเรือนั้นไม่เข้ามายุ่งกับสิ่งที่โดฟลามิงโกทำจนกระทั่งการมาถึงของมังกี้ดีลูฟี่ผู้ปลดปล่อยเดรสโรซาเขาได้ทำการกระทืบโดฟลามิงโกอย่างเมามันต่อจากนั้นเมื่อทางกองทัพเรือตาสว่างจึงได้จับโดฟลามิงโกไปยัดไว้ในคุกนรกอิมเพลดาวน์เลเวล 6 อันดับที่ 1 ราชสีห์ทองคำชิกิเป็นผู้ที่มีพลังจากผลฟูวะฟูวะเป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียที่จะทำให้ผู้ใช้สามารถทำให้ตัวเองและสิ่งไม่มีชีวิตลอยได้หลังจากที่เขาสัมผัสชิกิที่เคยปะทะกับโกดีโรเจอร์เขาได้รู้สึกยกย่องในตัวของโรเจอร์เป็นอย่างมากว่าโรเจอร์นั้นเป็นคนที่มีฝีมือสุดยอดหลังจากที่ชิกิได้ยินข่าวว่าโรเจอร์นั้นถูกทางกองทัพเรือจับชิกิก็รู้สึกกลัวเป็นฟืนเป็นไฟเป็นอย่างมากเพราะเขาคิดว่าคนอย่างโรเจอร์ไม่มีทางถูกจับและมันเป็นอะไรที่ทุเรศเป็นอย่างมากชิกิจึงได้บุกเข้าไปหาตัวโรเจอร์แล้วก็ได้เจอกับพวกทหารเรือมากมายแต่ชิกิก็สามารถซัดทหารเรือกีกี้พวกนั้นไปได้จนหมดจนกระทั่งชิกิต้องเข้าปะทะกับกราฟและเซนโงคุและพวกเขาก็ใช้เวลาต่อสู้กันอยู่สักพักใหญ่ๆเหมือนกันจนกระทั่งนะครับชิกิเนี่ยได้พ่ายแพ้ลงแล้วก็ถูกจับยัดเอาไว้ที่คุกนรกอิมเพลดาวแต่ว่าทางด้านของชิกิเนี่ยสามารถที่จะหนีออกมาจากคุกนรกอิมเพลดาวได้แต่ว่าต้องแลกมาด้วยการตัดขาของตัวเองถึงทั้งสองข้างเลยจากนั้นชิกิก็ได้ไปเตรียมแผนการต่างๆนานานะครับที่เขาเฝ้าใฝ่ฝันว่าเนี่ยเขาจะทำมันให้สำเร็จจงได้เป็นยังไงกันบ้างครับกับ10นักโทษแห่งคุกนรกอิมเพลดาวสุดร้ายกาจและทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงการจัดอันดับตามความชอบของผมเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีตัวละครไหนที่ท่านผู้ชมชื่นชอบนี่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าท่านผู้ชมก็สามารถที่จะคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้ว่ามีนักโทษคนไหนที่มันดูโหดๆดูร้ายกาจดูเก่งอีกจริงๆแนะนำเสนอมาได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นจากเนื้อเรื่องหลักหรือว่าจาก The Movie ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้อีกเช่นเคยสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะดูวิดีโออื่นๆก็กดเข้าไปที่ playlist ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่วันหน้าวันนี้สวัสดีครับ